สวัสดีค่ะ วันนี้มิลินมาชวนทุกคนเข้าสู่โลกของเรื่องลึกลับ และวิญญาณผ่านไพ่ทาโร่ โดยเราจะเริ่มจากใบแรกของสำรับนี้เลยนะคะ คือ The Fool ที่เต็มไปด้วยความหมายที่ซ่อนเร้น และเรื่องราวลึกลับที่น่าค้นหา พร้อมกันหรือยังคะ ที่จะเปิดประตูไปสู่เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไพ่ The Fool เป็นไพ่ที่หมายเลขศูนย์นะคะ หรือบางครั้งก็ไม่มีหมายเลขในสำรับเลยค่ะ ภาพบนไพ่แสดงให้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังก้าวเดินออกจากผา โดยที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง มีสุนัขข้างกายเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทาง และถือกระเป๋าใบเล็กๆเอาไว้ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ ความไร้เดียงสา ความไม่รู้ และการผจญภัยโดยไม่กลัวอะไรเลยนะคะ มาถึงเรื่องผีจากไพ่ The Fool นะคะ ลองจินตนาการว่าชายหนุ่มบนไพ่ The Fool คือชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟรอย ฟรอยเป็นคนที่ชอบออกเดินทางผจญภัยโดยไม่กลัวอะไร วันหนึ่งเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าและภูเขา แต่หมู่บ้านนี้มีตำนานเล่าว่ามีคำสาปอยู่ที่หมู่บ้าน ซึ่งใครที่เข้ามาในหมู่บ้านนี้นะคะ แล้วไม่เชื่อฟังก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ลึกลับ และบางครั้งถึงขั้นหายตัวไปเลยทีเดียว ฟอยไม่เชื่อเรื่องนี้ เขาเดินเข้าไปในป่าอย่างมั่นใจ ไม่สนใจเสียงลมหวีดหวิว หรือแสงประหลาดที่ส่องลอดผ่านต้นไม้ในคืนหนึ่งที่ฟอยตั้งแคมป์ริมแม่น้ำ เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆคล้ายเด็กๆเล่นกัน แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วันถัดมาฟอยก็เจอกับรอยเท้าขนาดเล็กๆ เดินวนเวียนอยู่รอบๆแคมป์ของเขา เขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างตามอยู่ตลอดเวลา คืนหนึ่งที่มีหมอกลงหนา ฟอยเดินกลับหมู่บ้าน กลับไม่เจอทางออก กลับกลายเป็นเดินวนอยู่ในป่าที่มืดสนิท เขาเริ่มได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นจากความมืด เสียงนั้นแผ่วเบา แต่น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก หลายวันต่อมา ชาวบ้านพบรองเท้าของฟอย วางอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แต่กลับไม่พบตัวเขาอีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านก็มีเสียงหัวเราะลึกลับในคืนที่มีหมอก และบางครั้งก็มีรอยเท้าขนาดเล็กปรากฏขึ้นตามทางเดินในป่า เหมือนกับว่าฟรอยไม่ได้จากไปไหนเลย แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของความลึกลับในป่านั้นไปแล้ว วิเคราะห์ความหมายของไพ่ The Fool ในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องเล่านี้ไพ่ The Fool แทนชายหนุ่มที่ไม่รู้กลัวและกล้าหาญ แต่ก็อาจจะเป็นความไร้เดียงสาที่พาเขาไปสู่จุดจบที่ลึกลับ เหมือนกับชีวิตจริงที่บางครั้งความกล้าหาญและความอยากรู้อยากเห็น อาจพาเราไปเจอกับสิ่ง ที่เกินกว่าที่จะเข้าใจ เรื่องนี้นะคะสอนให้เราระวังและเคารพสิ่งที่เราไม่รู้จัก แม้ใจเราอยากจะผจญภัย และเปิดรับสิ่งใหม่เสมอ มาถึงเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ มาต่อกันเลยนะคะกับ The Magician นะคะ พร้อมกันหรือยังคะที่จะดื่มด่ำกับเรื่องเล่า ที่จะพาเราไปสัมผัสกับเวทมนต์และความลึกลับในมิติอื่น ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ไพ่ The Magician นะคะ แสดงให้เห็นถึงชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้ามุมโต๊ะ ได้แก่ไม้เท้า ถ้วย ดาบ และเหรียญ ซึ่งแทนธาตุต่างๆ ชายคนนั้นชูมือขึ้นชี้ฟ้า และอีกมือหนึ่งชี้ลงพื้น หมายถึงการเชื่อมโยงพลังจากฟ้าสู่ดิน เขาคือผู้ควบคุมพลังและแปลงสิ่งต่างๆ ให้เป็นจริงได้ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงพลังความคิด ความสามารถและการควบคุมพลังเหนือธรรมชาติ เรื่องผีจากไพ่เมจิเชียนนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านลึกลับ ที่ล้อมรอบด้วยป่าและภูเขา ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่หนุ่มฟอยหายไป ชาวบ้านเริ่มได้ยินเรื่องเล่าจากคนในป่า ว่ามีชายปริศนาคนหนึ่ง สวมชุดคลุมยาว มือถือไม้เท้าวิเศษ เดินอยู่ในป่ายามค่ำคืน เขาเป็นที่รู้จักในชื่อ จอมเวทมาคัส ผู้มีพลังลึกลับ สามารถควบคุมธรรมชาติ และใช้เวทมนต์ได้ มาคัสถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์ดำเพื่อสาปแช่งหมู่บ้าน หลังจากที่เขาถูกเนรเทศไปหลายปี แต่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขาจริงๆ มีแค่ร่องรอยและเสียงกระซิบในป่า บางคืนที่พระจันทร์เต็มดวงและหมอกลงจัด ชาวบ้านจะเห็นประกายแสงวูบวาบในป่า พร้อมเสียงคาถาที่เรียกขวัญ มีคนเล่าว่ามาคัสพยายามติดต่อกับวิญญาณของฟรอยด์เพื่อช่วยให้เขากลับมา หรือบางทีอาจใช้เวทมนต์เพื่อปกป้องหมู่บ้านจากภัยร้ายที่ใกล้เข้ามา แต่พลังกลับดูเหมือนว่าจะหลุดควบคุมไปในบางครั้ง ทำให้เกิดเหตุการณ์ลึกลับและน่ากลัวมากขึ้น ลองจินตนาการถึงค่ำคืนที่เงียบสงัด หมอกหนาทึบ ไฟจากบ้านทุกหลังดับลง เหลือเพียงแสงสีเขียววูบวาบในป่า เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เหมือนเสียงกระซิบคาถา สุนัขเห่าไม่หยุด และเงาร่างเบาๆ เดินวนเวียนอยู่กลางหมอก นี่คือเวลาที่จอมเวทมาคัสแสดงพลัง และผู้กล้าที่เข้าใกล้ จะได้สัมผัสกับพลังเหนือธรรมชาติ ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมาได้ ไพ่ The Magician ในเรื่องนี้นะคะ เป็นตัวแทนของพลังและความสามารถลึกลับ ที่สามารถนำมาซึ่งทั้งการช่วยเหลือและภัยพิบัติ เหมือนพลังเวทมนต์ที่ต้องการความสมดุล หากหลุดจากการควบคุม ก็จะสร้างความวุ่นวายและความกลัวแก่ผู้คน เรื่องราวนี้สอนให้เราจงระวังการใช้พลังไม่ว่าจะเป็นพลังงานใดๆก็ตาม หากใช้ผิดทางก็นำความหายนะมาได้นะคะ เรื่องราวของจอมเวทมาคัสเป็นเพียงตำนานหนึ่งในความลึกลับที่ผสมผสานกับพลังของไพ่ The Magician และคุณล่ะคะ เชื่อในพลังเวทมนต์หรือไม่ เรื่องเหนือธรรมชาติหรือเปล่าคะ เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆที่อธิบายไม่ได้หรือเปล่าคะ เล่าให้มิลินฟังได้นะ แล้วเราจะมาแบ่งปันความลี้ลับด้วยกันใน อี พี ถัดไป วันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันอาทิตย์หน้า ส่วนวันพรุ่งนี้วันจันทร์ติดตามมิลินตัวป่วนภาคเก้าใกล้จะจบแล้วนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ